สมาธิไม่ใช่สมาธิเคลิบเคลิ้มลืมเนื้อลืมตัวไม่ใช่สมาธิเคร่งเครียด จิตใจมันรวมสงบร่มเย็นมีความสุข ได้มีเรี่ยวมีแรงขึ้นมา ต้องฝึกนะ
Space และ Time ไร้ขอบเขตปฎิเวธรู้แจ้งเห็นความจริง อิทัปปัจจยตาเชื่อมทุกสิ่ง ต่างก็อิงอาศัยร่วมสนธิ สัญลักษณ์วงกลมสื่อความว่างอยู่ระหว่างเวลาของสติที่ตั้งมั่นคงด้วยสมาธิเปิดมิติไปสู่ปัญญาญาณ จึงเข้าถึงบัญญัติสุญญตา ในเวลากับว่างปัจจุบัน ทั้งภายนอกภายในต่างสัมพันธ์ ทุกสิ่งนั้นไตรลักษณ์ควบคุมทั่ว เปรียบสติเคลื่อนที่เป็นวงกลม ปัญญาคมได้ฌานเพราะรู้ตัว จะวงใหญ่วงเล็กไม่พร่ามัว ไม่หลุดรั่วหลงจากวงโคจร Space และ Time เหนือรูปนามพ้นนิยามความคิดเกินบอกสอน ฟังบรรยายความว่างด้วยนิวรณ์ เป็นภาพหลอนครอบงำว่าหลุดพ้น ไร้สติเพราะมีแต่โมหะถือพุทธเป็นจิตยึดตัวตน สัญลักษณ์วงกลมจึงสับสน เหมือนควานคนในน้ำว่างเปล่าเอ่ย จึงเข้าถึงบัญญัติสุญญตา ในเวลากับว่างปัจจุบัน ทั้งภายนอกภายในต่างสัมพันธ์ ทุกสิ่งนั้นไตรลักษณ์ควบคุมทั่ว เปรียบสติเคลื่อนที่เป็นวงกลม ปัญญาคมได้ฌานเพราะรู้ตัว จะวงใหญ่วงเล็กไม่พร่ามัว ไม่หลุดรั่วหลงจากวงโคจร ฟังโคจร วงโคจร